กลับมาดูกันว่าเมื่อเราจุ่ม cotton bud ที่มีน้ำยาล้างจานติดอยู่ ลงไปในถาดนมที่หยดสีผสมอาหารไว้ จะเกิดอะไรขึ้น เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่ง สีผสมอาหารในน้ำนมจะวิ่งผสมกันและหมุนเป็นคลื่นสีอย่างสวยงาม สาเหตุเกิดจาก ในน้ำนมมีสารอาหารผสมอยู่หลายชนิด ทั้งวิตามิน โปรตีน และไขมัน เมื่อเราจุ่ม cotton bud ที่มีน้ำยาล้างจานติดอยู่ลงไปในถาดนม โมเลกุลลื่นๆของน้ำยาล้างจาน จะเข้าไปลดแรงตึงผิวของน้ำนมทำให้ไขมันในน้ำนมเคลื่อนที่ไปชนเข้ากับโมเลกุลของสารอาหารอื่นๆ จนผลักให้สารอาหารอื่นเคลื่อนที่ม้วนตัวตามไปด้วย การเคลื่อนที่ของสารประกอบในน้ำนมนี้ เป็นเหตุให้เราเห็นสีผสมอาหารวิ่งผสมชนกัน เกิดเป็นสีสันที่สวยงามขึ้นได้นั่นเอง
Everything.